ตัวนี้ก็คือเปลโยกนะคะ ของเบบีนะคะ อันนี้ก็คือระดับที่ 3 นะคะ ปรับได้ 3 ระดับนะคะ ด้านข้าง ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้นะคะ สามารถถอดออกไปซักได้นะคะ ของเล่นก็สามารถถอดออกได้นะคะ หรือไม่ถอดแล้วก็ไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสายรัดนะคะ ปรับได้เช่นกันค่ะ ขนาดก็จะประมาณเท่านี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แอมแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้าด้านล่างคลิปแล้วนะคะ